อ่าเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่า ระยะอ่าเวลานะเอาเป็นว่าเวลาที่จะไปถึง บ้านของคุณเตยนะครับ ใช้เวลาไปกี่นาที แต่ที่รู้ๆที่แน่ๆเมื่อกี้นี้ออกมาจาก จากบ้านของน้าชูนะครับ ใช้ระยะเวลาเนี่ยนะครับออกมาตรงนั้นนะหกนาทีแล้ว นะ เพราะว่าวิ่งเร็วไม่ได้ ทางมันเป็นหลุมเป็นบ่อวิ่งเร็วไม่ได้แต่ตรงนี้วิ่ง น้าชูใช้ความเร็วอยู่ที่ หนึ่งร้อยนะครับร้อยกิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับอ่าร้อยสิบฮะตอนนี้ร้อยสิบ ก็ดูว่าจะใช้ระยะเวลาเท่าไหร่ ไปถึงที่นู่นนะเอาแค่ปากซอยพอนะ เอาเอาแค่ปากซอยนะครับพี่น้องครับอ่าไปถึงแค่ไปถึงแค่ทางเข้านะฮะ ส่วนที่วิ่งเข้าไปข้างในไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องคำนวณเวลา เพราะยังไงตรงนั้นมันขลุกขลักแล้วมันใช้เวลาอยู่แล้ว นะแต่น้าชูกำลังจะบอกว่าใช้ระยะเวลาเท่าไหร่นะ จาก หน้าปากซอยที่เข้าบ้านน้าชูนะครับ นะขณะนี้ลดความเร็วมาอยู่ที่หนึ่งร้อยกิโลเมตรต่อชั่วโมงลองดูสิครับว่า จากปากซอยบ้านน้าชูไป ถึงปากซอยบ้านของ คำมอส พรขุนเดชนะครับ จะใช้ระยะทางอาจจะใช้ระยะเวลา จะใช้เวลานะครับจะใช้เวลาเท่าไหร่ กี่นาที บางคนก็ข้องใจว่าเอ๊ะ แกอยู่ไกลแกอยู่ตรงไหนนะแกทำไมแกมาได้ทุกวันไม่ไกลเหรออะไรเงี้ยนะครับ แต่จริงๆอ่ะมันเป็น อำเภอแก้งคร้อกับอำเภอภูเขียวนี่ติดกันอยู่แล้ว ติดกัน ส่วนของ อ่า บ้านของน้าชูเองกับบ้านของคำมอสเนี่ยก็เป็น เป็นตำบลอ่าเอาเป็นตำบลนะตำบลที่มันติดกัน อ่าตำบลที่ติดกัน นะรีวิวให้พี่น้องดู ดู ข้างทางด้วย เราจะจับเวลาจริงนะครับจับเวลาจริงเลยว่า ไปถึงตรงนั้นน่ะนะครับมันใช้ มันใช้ เวลาไปกี่ไปกี่นาที น้าชูเคยบอกแล้วว่ามัน น่าจะไม่เกิน ไม่เกินยี่สิบนาทีนะฮะ แต่เอาตรงแค่เอาตรงแค่อ่า อ่าตรงตรงปากซอยพอนะไม่ต้องเข้าข้างใน เนี่ยข้างหน้านะฮะเห็นเห็นภูเขาไหมแนวเขาสวย นั่นน่ะ เทือกเขานะเทือกเขาที่มันเป็นส่วนที่มันมันยื่นมานะฮะข้างบนนั้นก็เป็นเขื่อนลำปะทาวครับผม อ่าเป็นส่วนหนึ่งของ ของเทือกเขา อ่าเขาเขาเขาน่าจะเรียกว่าเทือกเขาภูลังคาหรือว่าไม่แน่ใจ อ่าก็ต่อออกมาจาก เขื่อนลำปะทาว นะ อันนั้นจะไปอีกด้านหนึ่งเขื่อนลำปะทาวก็อยู่อีกด้านหนึ่งแต่ภูเขาอ่ะมันยาว แนวเขามันทอดมามันยาวมันจะมาสุดอยู่ที่ ลูกนี้นะลูกนี้มันจะมาสุดอยู่ที่ อำเภอภูเขียวแล้วก็เกษตรสมบูรณ์มันจะมาอยู่แค่นี้ นะแล้วมันก็จะย้อนกลับไปทาง จังหวัดชัยภูมิแล้วก็ไปเทือกเขาพังเหย ภักดีชุมพลนู่นมันจะออกไปด้านโน้น ก็ณขณะนี้เท่าที่น้าชูดูไปเนาะ จากตรง ตรงที่น้าชูขับออกมาจากปากซอยเนี่ย <coughs> ตอนนี้ใช้ใช้เวลาไป เท่าไหร่ สี่นาทีกว่าๆ สี่นาทีกว่าๆครับ ข้างหน้าก็เป็น อำเภอ บ้านแท่นนะ บ้านแท่นภูเขียวอ่า นะ มันจะมีเขาอยู่ลูกนึงเห็นไหมอยู่ขวามืออ่าภูเขียวอันนี้ ส่วนบ้านของคำมอดเนี่ยเขาจะยังไม่ถึงแยกที่จะไปบ้านแท่น ยังไม่ถึง นะ แต่อันนี้ก็ เข้าเขตภูเขียวแล้วนะครับตอนนี้เนี่ยเมื่อกี้นี้ผ่านอำเภอ อำเภอธาตุทอง ผ่านอำเภอเอ้ยไม่ใช่ผ่านตำบลธาตุทอง เอ่อตำบลธาตุทองของอำเภอภูเขียวเนี่ยผ่านมาแล้ว สุดเขตอำเภอแก้งคร้อไปแล้วนะ เดี๋ยวข้างหน้าก็จะเป็น เมื่อสักครู่นี้ตำบลธาตุทองข้างหน้าจะเป็นตำบลกวางโจร นะนู่นเห็นเห็นศาลาแดงๆลิบๆไกลๆนู่นนะครับ นะนี่เป็นตำบลกวางโจร อ่านี่ฮะ ไม่นานนะพี่น้องนะชูขับมาหนึ่งร้อยกิโลเมตรต่อชั่วโมง นะฮะใช้เวลาไป ห้านาที ประมาณประมาณ ในห้านาทีเอ่อ หกนาทีครับพี่น้องครับอ่ามาถึงตรงนี้ปั๊บเราก็ชะลอที่จริงไปด้านขวาก็ได้นะเพราะทางมันวิ่งสวนเลนกัน อ่า ที่จริงไปด้านขวาก็ได้เพราะว่า พอขวาปั๊บก็จะเข้าไป อ่าเบี่ยงเบี่ยงเข้าไปข้างในอ่าเพราะว่าทางมันเป็นสวนเลนกัน มันวิ่งได้ แต่ถ้ามาแบบน้าชูนี่ก็ไปลอดอุโมงค์แหละ <laughs> อ่าซ้ายมือนี่ก็จะเป็นโรงเรียนกวางโจนนะครับ กวางโจนศึกษา อ่าขวานี่ก็เป็นอุโมงค์ได้ อ่ะ เดี๋ยวเราจะลองลอดอุโมงค์นี้นะครับ อ่าลองลอดอุโมงค์นี้นะเปลี่ยนวันนี้เปลี่ยนเปลี่ยนทาง อ่าเข้าอุโมงค์นี้ เข้าอุโมงค์นี้แล้วเราจะเลี้ยวซ้ายอ่าถึงเรียนกวางโจน ฝนตกขังไหมเนี่ย น้ำขังว่าไม่ไม่น่าขังนะ มีท่อระบาย อ่ามาถึงตรงนี้เราก็ ต้องเลี้ยวซ้ายละทีนี้อ่าเดี๋ยวดูรถขวาก่อน ว่างปั๊บอ่าเราซ้ายเลยทีนี้ นี่ อ่านี่เราก็ไปได้เหมือนกันแต่เราต้องวิ่งเลนซ้ายนะ <laughs> นะครับ เราก็ต้องวิ่งเลนซ้ายเพราะว่ามันเป็นทางสวนกัน นะ เป็นทางสวนกันนะครับ อ่าถนนสี่เลนจะอยู่ด้านซ้ายแล้วทีนี้ <laughs> แต่เรามาเล่นอ่าเรามาวิ่งอ่า ถนนที่ มันอยู่มันอยู่ ไหลทางนะ กรมทางหลวงเขาก็ออกออกแบบให้นะฮะไม่ต้องไปลอดอุโมงค์ไม่ต้องไปอะไรต่ออะไร อ่า ขวามือนี่เข้าบ้านสวนหอมนะครับ อ่าบ้านสวนอ้อยโอ้ บ้านสวนอ้อยนะ ซ้ายซ้ายก็จะเป็น บ้านหนองกุง อ่าโรงเรียนหนองกุง นี่ไง พอมาถึงตรงนี้ปั๊บ อ่าโอ้ใช้ระยะเวลาเนี่ยมาถึงตรงนี้เลยนะพี่น้องนะ แปดนาทีครับแปดนาทีเก้านาที เนี่ย พอมาถึงตรงนี้เราก็เลี้ยวขวา เห็นไหมครับ อ่าเลี้ยวขวาตรงนี้ก็เข้าบ้าน ของ คำมอดเลยหรือบ้านของคุณเตยเลยนะครับผมอ่ะคลิปนี้เป็นการรีวิวนะครับออกจาก บ้านน้าชูนะหน้าปากซอยมาถึงตรงนี้ใช้ระยะเวลาไปทั้งหมดครับพี่น้องครับเก้านาทีครับพี่น้องครับอ่าสำหรับคลิปนี้กราบลากันไปก่อนนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ